ก็สำหรับเกมนี้เนี่ยเป็นเกมที่ผมเล่น Elsu นะครับใน stream แบบการอัดย้อนหลังเนาะก็เป็นการเล่นแล้วก็สอนคนดูขณะที่เล่นไปด้วยเลยนะครับบอกเลยว่าเขาแม่นจนคนดูเนี่ยต้องเม้นเลยนะครับว่ายิงแม่นมากนะครับเดี๋ยวเราไปดูเลยนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับก่อนไปเริ่มเนี่ยก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์และกดติดตามผมด้วยนะครับต้องขออภัยนะครับไม่ค่อยสบายตานะครับผมคิดว่าวิธีนี้น่ะเป็นวิธีที่อัดย้อนหลังได้ชัดที่สุดแล้วนะครับอ้อแล้วก็ตอนนี้ทั้งช่องของเราเนี่ยมีการ stream เกมแล้วนะครับ stream ทุกวันนะครับเวลาบ่ายโมงเป็นต้นไปนะครับสามารถเข้าไปดูกันได้เลยนะจ๊ะจุ๊บว่ะตุ่นมากระพอยเปิดช่องทางเติมเกมใหม่เติมไวจัด .com มาพร้อมกับบริการเติมเกมสุดฮิตสุดปัง ถูกเหมือนแจก ราคาแบบแบ่งกันเล่นพร้อมบริการตลอด 24 ชั่วโมง เติม RoV ใช้แค่ UID ในการเติมเท่านั้น เพียงเท่านี้ก็สามารถเติมเกมถูกเหมือนแจกไวเหมือนติดจรวดได้ที่เว็บหรือในไลน์เติมไวจัด .com และสามารถติดตามข่าวสารกิจกรรมแหลมๆได้ที่เพจตุ่นมากระพอยได้เลย จุ๊บวะสวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนมทุกท่าน หยุดดูคลิปนี้สักแป๊บ พี่มีเพจขาย ID RoV มาแนะนำ ID skin rare rank สูง rune ครบ ราคาเริ่มต้นเพียง 30 บาท มี ID ให้เลือกชมมากกว่า 200 ID หน้าเพจต้องนี่เลย เพจ TP7 รับซื้อขายเกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวเยอะ ทุก ID มีประกันหลังการขาย และเพจรับซื้อ ID RoV ราคาร้อน ย้ำว่าราคาร้อน ได้เงินทันทีหลังการขาย มีแบบไหนมาเสนอได้ที่เพจ TP7 รับซื้อขายเกมออนไลน์ จะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ
ชวนนักแข่งเหรอครับไม่รู้เหมือนกันครับว่าใช่หรือเปล่าไอซินเดอเรลล่าเนี่ยนะไม่รู้เหมือนกันอันนี้ไม่รู้จริง รีบอัพสองก่อนคนอันดับแรกรีบอัพสองแล้วก็ แต่ของอันดับบางคนก็ออกดาบ damage นะบางคนก็ออกดาบคีผมออกถึงโมงคีนะเพราะมันได้ เปอร์เซ็นต์นะมันมาเป็นจากเปอร์เซ็นต์คีเป็น damage ไงเอาตัวเปล่าวะหรือจำผิดปะ เดินไปเนี่ยจะเล่นเข้าเบนนี่ใช่ไหมผมว่าแต่ว่าผมไม่ช่ำ Elsu ไงช็อตกันไม่เก่งอ่ะผมก็จะเดินมาตรงนี้ อีลิน100 ทั้ง 100มันน่าจะเดินตรงนั้นแล้วก็ skill หนึ่งเช็คตรงนี้นะคิดว่า เราเขาเข้า creep นะ เขาก็ไม่เข้าเขาก็เรียนเติมเหมือนกันเห็นปะ เดี๋ยวเราเขาเข้า เม็ดแรก เม็ดสอง ไม่ถ้าไม่เห็นตัวเราก็ไม่สูบนะ เอาชัวร์กระสุนมีค่านะมันแพงไง ถ้าเราเคลียร์เกมในป้อมพยายามรอรัดคลิปนะครับแล้วอย่าไปแบบว่ารีบเคลียร์นะเพราะไม่งั้นเราจะได้เงินน้อยนะครับ นกเนี่ยประมาณ1,100เนี่ยเรายิงตายนะเพราะฉะนั้นถ้าเขาตีไปเขาตีไปเลยนะครับเราไม่ต้องรีบนะครับ พอเราได้เป็นตรงนั้นเราก็ไปนั่งซูมตรงนี้เราเห็นตัวแตกข้างล่างไหมเราก็ตักเต็มนะแล้วก็ลงไป พยายามซูมผ่านทั้งคนทั้งคลิปนะเราจะคุ้มกว่านะ แบบนี้ ยิงให้โดนทั้งคนทั้งคลิปอะคุ้ม อันนี้ยิงซูมกะเพื่อลานนกได้นะแต่ว่าลานไม่ได้โดนมาหลอกแทน <coughs> นาคอสร้อยทั้งร้อยเริ่มบูนะครับต้นไม้น่าจะบนเรารอ save ก็ได้ครับโอเคเพื่อนเล่นแล้วเราก็ไปรอช่วยเพื่อนเลยครับ ต้นเกมพยายามโฟกัสในการลาดเพื่อนครับเราไม่ต้องรีบสู้นะครับเราต้องปิด damage ให้เพื่อนนะ แบบนี้ เห็นไหม โอเคไม่เป็นไรครับ อย่างนี้คือเราได้โซนมังกรฟรีนะครับ เราต้องเช็คก่อนนะเนี่ยเดี๋ยวเราไม่สี่ ulti เนี่ยของ Elsu เนี่ยถ้าเราไม่ได้เป็นคนเน้นท่าที่อัพแค่ขั้นเดียวพอนะครับ ที่เหลือไปอัพหนึ่งอัพสองอัพหนึ่งแทนนะครับ ต่อไปนะขึ้นเป็นจอกออเล็กมาเลยนะครับขึ้นมูลาก็ได้นะครับ พี่ตูนยังไงให้แม่นเล็งให้ตรงไงน้องนี่พี่ไม่ได้กวนตีนนะเว้ยเล็งให้ตรง <coughs> แค่เล็งให้ตรงน้องแค่นั้นเลยมันไม่มี trick อะไรเลยน้องไอ้สัว บางคนอาจจะบอกว่าให้ดูเลเซอร์ขอบบนชิดอะไรเงี้ยค่อยดูนะผมไม่รู้ผมเล็งแค่เล็งให้มันตรงแค่นั้นเอง ทีเขาหายนะเราก็ ต้องใจเย็นนะครับเก็บกระสุนมาเล่นบ้างนะครับ เพื่อนเล่นตรงนั้น ลูกปูเราตายนะเพื่อนน่าจะได้เมดมา เอาโหอ้อยเล่นสวยมากเลยอะ ไม่โดน นั่นแน่กูรู้ใจมึงอ่อยควาย กูรู้ใจมึงรู้ใจมึงมาหรอก <laughs> กูรู้ใจมึงเพื่อนโอ้โห เรียบร้อย ใช้โปโก้ F3 ครับผมอ้อยโหนสวยมากเลยอะ ไม่เห็นตัวก็ไม่สูงนะ ไม่โดนนะนี่มองไม่เห็นใช่ไหมแล้วมันเราไม่เห็นอะเราไม่ต้องซูมก็ได้นะแต่ผมบางทีผมก็อยากลองไง นักแข่ง มาทีม FS น่าใช่ครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ดาวมันยังน้อยนะไม่คิดว่าจะเจอเหมือนกันดาวมันน้อย อีลินเป็น carry ที่ยิงยากมากๆผมบอก บอกกันในช็อกแบบช็อกฉลาดมาก ออยอย่างโหดกล้าเล่นกับตัวมันต้องเล่นอย่างนี้นะครับแต่อ้อยตัวมันต้องกล้าเล่นนะ ต้นเกมเอาหนักเลยเกมเริ่มทำอะไรลำบากครับเพราะฉะนั้นต้นเกมอ้อย main อ้อยหลายๆคนเขาก็จะรีบเล่น มันผ่านช่วงต้นเกมมาแล้วเราจะต้องเริ่มโฟกัสแล้วครับในการที่เราจะต้องซูม mage กับ carry เขานะ mage carry ป่า mage carry ป่าแค่นั้นครับทุกคนเราจะซูมแค่นี้นะ
Tower, see things we have never seen before.
เฮ้ยโดนตัวจะยิงโดนอ่ะ ฝากว่าตรงนี้นะ เราจะเห็นพุ่มที่เขาดักตรงนี้ได้นะครับ เนี่ยตรงนี้เราจะเห็นนะ เขาจะเคลียร์ยากตรงนี้ เดินระวังนะครับทุกคนเราอย่าไปเดินติดกับเพื่อนมากนะครับเรียกกันหาจังหวะโฟกสองควรนะครับ เราเดินเลี้ยงเขาแตกตลอดเวลาเดินหยุดเดินหยุดให้เขาแตกมันจะแตก5ตลอดมันจะเจาะเกาะ 100% มันยิงแรงมาก ตอนนี้เพื่อนไล่ให้แล้วก็ตีป้อมนะครับ โอเค โดน ตัวแล้วมันจะโดน ติดอันดับแล้วแต่ไม่ได้เม็ดอะ ต้องรอรีถ้าเม็ดเข้าไปมันรีวันจันทร์ครับ ถ้าเม็ดส้มมันรีสิ้นเดือนครับ เฮ้ย ผมพลาดนะ ผมพลาดเมื่อกี้นี้ผมจะกดอันตีนะแต่มือไปโดน skill 2อะ ถ้ามือไม่ได้โดน skill 2ผมไม่เจ็บขนาดนี้นะผมได้เล่น fight ต่อชิวเลย สูงโคตรแมนขอบคุณมากครับ ก็ไปขึ้นทารอดเลยนะครับ ถ้าเกมนำมากเนี่ยเราสามารถเลือกขึ้นได้ว่าจะขึ้น โอมิอาร์มต่อจากทารอนหรือจะเป็นธนูตีไกลแล้วแต่ธนูดูดเลือดก็ได้นะไม่ผิดนะแต่ส่วนตัวผมชอบเล่นธนูตีไกลนะสวยฟอร์เรนำสวยมาก ก่อนนะครับ เลือดเจ็บมาก เขาตายนะ เลือดเจ็บมาก โอ้อีลินฟูเวทเหรอโอ้ฟากโคตรแรง อุ้ยถ้าอีลินไม่ตายก่อนก็ตายผมอะผมบอกแค่นั้นแหละ
Every tower is rooted in
เลือดน้อยนะโอ้อะไรโคตรดี ว่าเจ็บนะครับ เชียร์นะเขาผลิตแล้วนะ เตรียมตัวเริ่มปักแถบโซนได้แล้วนะครับ
The souls of those who live and die for time can only wander the sky.
จังหวะซูมอ่ะจังหวะเห็นหลอดเห็นขีดปะ อย่าให้มันเกินกว่าขีดนะครับ แล้วค่อยจังหวะจะยิงอันนี้
Will descend from the tower and see things we have never seen.
ไม่เห็นตัวนะยิงซูมนะครับ
We have been wary of each other. This barrier should be shattered.
เรายืนตี object เรายืนตีตรงนี้นะครับเพื่อจังหวะศัตรูส่งเข้ามาเราจะได้แบบเปลี่ยนเป้าหมายไปยิงได้ทันนะครับ อย่าไปยืนตรงนี้นะตรงนี้อย่ายืนนะครับตรงนี้ ห้ามยืนนะครับ ถ้าเป็นจังหวะเราเกมนั้นเราต้องเดินอย่างนี้นะครับ เฮ้ยนึกว่านครจะได้2ที
Will our souls find their home above these clouds?
โดนนะ เฮ้ยรอดได้ไงวะ เจ็บมากนะ สวยครับผม เราไม่ต้องคิวเยอะไปเราก็สามารถชนะได้เพียงแค่เราสูมแม่น Elsu ตัวโคตรโกง พี่จึงว่าไงครับน้องชายวินนี่ชอบกิน ก๋วยเตี๋ยวคือใครอ่ะสวัสดีครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับ โอ้มาหลอกไม่ส้มด้วย